ครับ สวัสดีครับ ภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสีมตำบลโคกรามอำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ครับ นี่ก็จะเปิดราคางัวแม่ลูกครับ งามครับลูกใหญ่เป็นสาวแล้วครับ ลูก เจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนแล้วครับ เบิ่งครับ ความสูงแม่อยู่ประมาณ ร้อยสี่สิบบวกลบครับ เครื่องดำครับ เครื่องดำ ยิ้มดำหูดำครับ โบดครับโบดเต็มใบเลยครับ อันนี้อยากย้อนแสงนิดหน่อยครับ เป็นลูกสาวครับ สาวงาม หนังหนาปึ๊กครับ เบิ่งมาเบิ่ง แสง ไม่ได้ใส่ไม้นะครับ ไม่ชัดอยู่ เสียงสดๆเนี่ยครับ ลูกสาวครับงามครับ หูดำจิ้มดำหนังเรื่องเบือเรื่องดี ครับ หนังย้อนอ่อนต้นเลยครับเบือเรื่องดีหนาแขวคอขาใหญ่ครับ เอาไปเลี้ยงเป็นแม่บอกมาพันครับถ้าลูกเนี่ยความสูงก็สิร้อย ยี่สิบห้าไปห้าร้อยสามสิบแบบนี้ครับ ลูกใหญ่ดีครับ ถือว่าคุ้มครับ เปิดราคาไว้สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ นะครับแม่ลูกครับ ส่งให้ที่สวยอีสานครับ ย่างไปหากินน้ำครับ กินน้ำอยู่อ่าง หิวน้ำ นี่เบิ่งแม่ครับ แม่ก็ ได้สดแล้วครับลูก หนึ่งลูกสองคือว่าสด ครับ คือว่าสด ได้สดครับ น่าเลี้ยงน่าเก็บครับ แม่ว่าท่านได้ทับด้วยครับแต่ว่าขึ้นแล้วละไปทับเอาครับ ขึ้นแล้วละรอบนึงแล้วผมบ่ได้อยู่ปล่อยไว้ ก็เลยบ่ได้ใส่บ่ได้ทับกลับมามือลงแล้ว บ่ได้จังหวะ ก็รอบรุ่นครับ เบิ่งจังหวะดีๆยังใส่ครับบ่พลาดครับ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสานครับ โทรมาเลยครับมาคุยกัน ต่อรองได้แล้วแต่ไก่ไก่ครับ ครับนั่นแหละผมว่ามันน่าเลี้ยงโอ้ ผมว่าสิเก็บแล้วแม่นี่ก็ได้ผมว่ามันโหดี น่าเลี้ยง มันแต่ว่ามันอดบ่ได้ดอกครับ อดบ่ได้ตัวใดก็ได้ ตัวใดก็ว่าสิเลี้ยงสิเก็บมันหั้ง ฮอดวันเวลามาก็อ้าวไปนั่นล่ะครับ กินหญ้าดีเลี้ยงง่ายกินง่ายก็ปล่อย เข้าบ่เข้าก็แล้วแต่คอกก็ได้ครับ เปิดคอกไว้กันฝนตกก็เข้าบ่เข้าก็นอนอยู่นำพุ่นล่ะห่มไม้ห่มไหลไป ผมปล่อยธรรมชาติครับ นั่นล่ะ กินหญ้าดีดีครับ นั่นล่ะ ผมว่าบ่ผิดหวังแล้วว่าแม่นี่ก็ได้เป็นตาเลี้ยง พออยู่นำผมโดนแล้วผมว่าสิเลี้ยงละ เฮ้ยไทยพี่น้องเบิ่งให้มีพี่น้องมักนำ อยากได้ไปเลี้ยง โทรมาครับ เปิดเป็นแม่ลูกครับสองหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ ส่งให้ฟรี ครับ เลี้ยงน่าเจ็บครับ แม่ก็ถือว่า บ่แม่นแม่น้อยแม่ใหญ่ไทยกลาง ไปหาใหญ่พุ่นล่ะร้อยสี่สิบนี่ ถือว่าคุ้มครับ พอ ลูกมันใหญ่แล้วครับ ผมสิถ่ายให้เบิ่งลูกมันให้เบิ่งอีก ใกล้ๆครับครับครับ นั่นล่ะ ลูกงามครับลูก เครื่องดำปื้อปื้อลูกก็ได้ กกหางใหญ่ครับกกหางแหย่ ปล่อย หาอยากหากินธรรมชาติ ครับเบิ่ง กกหางแบบย่างใหญ่เลยครับหางแหย่ ครับ งามครับ หาแม่แล้วหาแม่ ครับมาละ ขอขอบคุณครับที่รับชมคลิปช่องสุภาพฟาร์มครับ อยู่ว่างก็ ถ่ายเล่นไปล่ะครับ ครับ ผู้ว่าหนาไปเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับมันเนี่ยหนังมันดีหนังหนาดี หนังเหนียวปวดเลย ครับสาวหน่อยละเป็นสาวละ หมูยีเคียงดีครับเอาครับ ก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ